ลัคนาราศีเมษปี 2564 เป็นปีที่รุ่งโรจน์ด้านการงาน หมุนเงินเป็นเห็นทางรวย ออนไลน์รุ่ง และโชคลาภเด่นชัดเจนครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวานะครับ EP นี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าปี 2014 จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ กับคนที่เมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดนะครับลัคนาสถิตเมษนะครับ หรือคนที่ ในช่วงเวลาเกิดอยู่ราศีเมษมาฟังกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ และเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ปลายปีด้วยนะครับ ก็ขอ Merry Christmas ครับ and Happy New Year นะครับ และมีหิมะตกด้วยนะครับตรงนี้ และก็สวัสดีปีใหม่ด้วยเลยนะครับ ตรงนี้อาจารย์เกตเทวาขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ปีใหม่แล้วขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ สิ่งที่เลวร้ายขอให้มลายหายไปเลยนะครับ กับชาวลัคนาราศีเมษไปเลยนะครับ ในปีที่แล้วครับ ปีนี้เป็นปีที่ดีครับ ปีทองผ่องอำไพครับ ก่อนเราจะไปฟังนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าเรามีลักษณะนิสัยเหมือนคนลัคนาราศีเมษกันหรือเปล่านะครับ เช็คกันนิดนึงนะครับ คือเป็นคนตรงไปตรงมา ค่อนข้างวู่วามและใจร้อนทำอะไรรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเราเป็นแม่ธาตุไฟนะครับ และดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวเราด้วยนะครับ เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วนี่มีสายเลือดนักสู้ นักผจญภัย บู๊ลุย กล้าแข็งขยันทายอังคารเห็นไหมก็เป็นคนขยันได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กล้าได้กล้าเสียนะครับ ของประดับก็เป็นหมวกเป็นแว่นตาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วช่วงปีที่ผ่านมาครับ โอ้โห เรียกว่าเจอสารพัดหลากหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตกงานเปลี่ยนงานผันผวนวุ่นวาย และช่วงปลายปียิ่งไม่เป็นตัวของตัวเองอารมณ์ ศิลปินนอยสปอยแปรปรวน ความรักก็ยึกยึกยักยักนะครับ ไม่ค่อยได้ดังใจนะครับ อันนี้คือ ลัคนาราศีเมษเลยนะครับเนี่ย เพราะนั้นเราฟังมาถูกทางแล้วนะครับ ทีนี้ก็แนะนำฟังต่อเลยนะครับ แล้วก็ฝากไว้เลยครับ เมื่อแม่นแล้วนะครับ กดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับ แล้วกดคำว่าทั้งหมดครับกระดิ่งครับ จะเป็นรูปนี้นะครับ เรียกว่าติดตามแล้วครับ สั่นกระดิ่งไว้นะครับ เพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายไปถึงมือถือของท่าน ฟังได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็เรียกว่าฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนด้วย มีปัญหาก็จะบอกทางแก้ก่อนด้วยนะครับ ตรงนี้ดีกับตัวคุณแบบสุดๆ เพราะนั้นอย่าลังเลครับกดติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ กดสมัครได้ด้วยนะครับ เป็นสมาชิกกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกและต้องย้ำด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นคำพยากรณ์ทายดาวจรเท่านั้นนะครับ ของปี 2564 เป็นภาพรวมเท่านั้น ถ้าให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงบวกดาวจรนะครับ พื้นดวงก็คือดาววันเกิดท่านนะครับ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดาวจรปี 2564 นะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ @เกตเทวา65 ได้เลยนะครับ และนี่ครับ คือดวงดาว ของปี2564สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นลายนามวันที่นะครับดาวย้ายนะครับ เอาที่ไฮไลท์นะจะมีดาวพฤหัสย้าย ดาวเสาร์พักพฤหัสพัก ดาวพุธนะครับพักองศาอะไรแบบนี้นะครับจะส่งผลที่โดดเด่นและชัดเจนมากนะครับ ไปฟังกันเลยครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการงานนะครับของชาวลัคนาราศีเมษจะกลับมามั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าจะต้องหนักแน่นด้วยนะครับ ต้องหนักเอาเบาก็ต้องสู้นะครับ ตรงนี้ต้องขยันขันแข็งต้องอึดถึกทน เพราะอะไรครับ เพราะดาวเสาร์ไงครับ ตัวแทนของความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะลองผิดลองถูก ไม่ได้สำเร็จด้วยง่าย ๆนะครับ เป็นเกษตรตาในเรือน กรรมะคือการงานนะครับของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ และเห็นไหมครับต้นปีเลย ดาวพุธพักองศาที่ราศีมังกรเลย23 มกราถึง 11 กุมภาก็แปลว่ามกรากุมภาเนี่ยให้เราเนี่ยพยายาม ดาวพุธคืออะไรพูดเจรจาติดต่อสื่อสารไว้นะครับ จะดีเพราะว่าพุธกับเสาร์ ก็เป็นคู่สมพล พุธกับพฤหัสก็เป็นคู่มิตรที่ดีต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นเจรจาใช้สติปัญญาทำได้เลยครับตั้งแต่ต้นปีนะครับจะดีมากนะครับตรงนี้แต่ก็ต้องหนักแน่นด้วยนะครับ ตกงานมีเกณฑ์ได้งานนะครับ มีเกณฑ์มั่นคงเปลี่ยนแปลงขยับขยายได้ นี่ครับที่ผมบอกก็ได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์นะครับนะก็คือมีดาวพฤหัสนะครับ เป็น10แก่ดวงชะตาเนี่ยได้เขาเรียกปัสสาวะองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์แห่งความมั่นคงเฮงปังสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสมาแล้วนะครับ ท่านจะมาแล้วอยู่ไม่นานนะครับ วันที่ 29 มีนาจะย้ายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงานจะโดดเด่นมากก็คือ ตั้งแต่ต้นปีนะครับถึงวันที่ 28 มีนานะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบทำรีบลุยนะครับ เพราะเราเป็นดาวอังคารเป็นคนทำอะไรรวดเร็วอยู่แล้ว มันก็ทำเต็มที่ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีมุมที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าใครทำธุรกิจจะมีมุมเริ่ม ลงทุนเพิ่มได้ไหมขยับขยายได้ไหมทำได้เลยนะครับ เพราะดาวได้องค์เกณฑ์ดาวแห่งความมั่นคง จากนี้ไปเป็นเวลาอีก 2 ปีที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าเป็นจุดที่งานจะหนักแน่นมั่นคงนะครับ จากการที่เราเพียรพยายามผิดหวังมาหลายครั้งด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วที่บอกว่าแบ่งเงิน หรือซื้อมาขายไปดีออนไลน์ลุ่งนี่สืบเนื่องมาจากดาวพฤหัสที่จะย้ายครับ ในวันที่ 29 มีนาเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนพระราหู พฤหัสกับราหูคู่อะไรรู้ไหมครับ คู่ค้าขาย แล้วพฤหัสไปอยู่ในเรือนอะไรครับ เรือนลาภะอ้าวเป็นโชคเป็นลาภแล้วนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแต่โชคลาภแบบพฤหัสในเรือนราหูคืออะไรต้องมีการซื้อมาขายไปจะเกิดโชคลาภเพราะว่าขายดี ขายเป็นเทน้ำเทท่า แต่ก็อย่างที่บอกแบ่งเงินกันนะ คู่ค้าขายคืออะไรขายกันเป็นคู่ดูแล้วก็ไม่ได้ทำคนเดียว อาจจะต้องมีผู้ช่วยมีหุ้นส่วน มีคนคอยช่วยเหลือตรงนั้นแหละครับ ได้มาแล้วเราก็แบ่งกันแล้วเราก็หมุนเงินเนี่ยไปลงทุนต่อลงทุนต่อก็ขายก็ได้อีกนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า ทำแบบนี้นะครับจะดีมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหลังวันที่ 28 29 มีนาไปแล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกนะวันที่16มิถุนาถึง26ตุลาเนี่ย ดาวพฤหัสพักองศานะ อะไรๆที่ว่ามันเคยรวดเร็วฉับไวได้ดังใจอาจจะมีการหยุดชะงักหรือยึกยักเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ตั้งแต่วันที่16มิถุนาถึง26ตุลาเนี่ยให้พยายามใช้ของเก่านะเอาของเก่าสินค้าเก่าลูกค้าเก่าๆนะเราไปคุยเราไปขายดูนะครับจะได้ผลดีมากนะครับในช่วงนั้นนะครับ นะ แล้ว ต่อมาครับ พอถึงช่วงเวลานี้นะครับเนี่ยครับระวังเอกสารสัญญาโดนหลอกโกงเงินเรื่องเงินเงินทองทองจะผิดพลาดมีปัญหาเงินหายอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ ทะเลาะกับเพื่อนมีศัตรูศัตรูก็กลั่นแกล้งเรานะครับ การเดินทางมีเลื่อนมีเลทโอ้โหเจออะไรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีเรื่องอื้อฉาวใครมีความลับก็ระวังโดนเปิดเผยยิ่งจะเป็นพวกซุกเงินไว้เก็บเงินในที่ลับๆอะไรไว้อะไรอย่างนี้นะไม่บอกใครเนี่ยจะโดนเปิดเผยเรื่องการเงินได้นะ หรือจะพูดจะโพสอะไรต้องระวังอันนี้เกิดในช่วงเวลาไหนครับเกิดในช่วงที่ดาวพุธโคจรเจอพระราหูไงครับ นี่ผมเขียนไว้แล้วครับพุธสถิตราศีพฤษภ29 เมษายนถึง2 กรกฎาคมจำง่ายๆก็คือพฤษภาและมิถุนายนนะครับแล้วช่วงที่ไฮไลท์มากเลยก็พุธพักราศีพฤษภคือ21 พฤษภาถึง8 มิถุนาครับโอ้โหเรียกว่าช่วงนั้นนะต้องระวังในแทบจะเน้นหนักไปทางเรื่องเงินนะครับ นะเรื่องเพื่อนอย่างเงี้ยนะศัตรูอุปสรรคก็จะมีเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับช่วงนั้นเป็นไปได้ก็ อย่าเซ็นเอกสารอะไรด่วนนะครับอย่าเซ็นเองอ่ะต้องเช็คให้ดีเช็คให้รอบคอบจะโพสอะไรก็ไม่ต้องโพสเลยก็ได้นะครับแล้วก็แนะนำให้ เขาเรียกว่า ทำลงมือทำมากกว่าคำพูดนะครับอย่าไปเถียงใครอย่าไปไฟกับใครนะเพราะเราเป็นดาวอังคารเราเป็นนักรบนักสู้อยู่แล้วพอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเราจะไม่ยอมพอเราไม่ยอมเนี่ยมันจะทำให้เรามีปัญหาเพราะว่าดาวพฤหัสในช่วงเวลานั้นก็จะพักองศาด้วยเห็นไหมครับองค์ประกอบไม่ครบครับอย่าไปไฟอะครับผมแนะนำให้เขาเรียกว่านิ่งๆไปก่อนนะครับอดทนไปก่อนอะไรพวกนี้ก็จะดีนะครับเพราะว่า โดยพื้นรวมเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรเราไม่พูดเราไม่เถียงและไม่ทำให้เราเดือดร้อนอะไรมากมายนะเพราะดาวพฤหัสเห็นไหมอยู่ในเรือนลาภะก็ยังให้โชคให้ลาภแล้วลาภะไปไหนลาภะก็ไปกระดุมพระก็ยังได้เงินอยู่นะครับตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้มันก็มีมุมมองที่จะบอกได้แบบนี้นะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้นะครับพฤษภามิถุนายนนะครับ นะพอเรา ฟังก่อนรู้ก่อนมีปัญหาบอกทางแก้แล้วก็นิ่งๆเข้าไว้นะครับ การเรียนอยู่ในมุมที่ดีนะครับพฤหัสได้องค์เกณฑ์ด้วยนะครับแล้วก็ ปทุมเกณฑ์จรนะครับตรงนี้ เขาเรียกว่าพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศงามถ้าถ่ายเรื่องการเรียนก็หมายความว่าเจริญรุ่งเรืองมีเกณฑ์สอบติดสอบได้ เป็นที่รักของครูบาอาจารย์นะครับเกณฑ์ข้อสอบแม่นอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่หลังจากนั้นไปเนี่ยดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนพระราหูนะ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในเรือนลาภะเรือนที่ดีนะแต่จะให้ดีกว่านี้ก็คือราหูคือดาวภาคกลางคืนเน้นอ่านตอนกลางคืนนะครับอันนี้จะโดดเด่นมากนะครับจะเข้าหัวจำและไบรท์แล้วไปสอบไปทำอะไรแข่งขันมีมุมจะชนะจะสำเร็จนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเรื่อง ลูกเรื่องบริวาร เรียกว่าปลอดโปร่งโล่งใจเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ไม่มีดาวร้ายๆมาทำมุมถึงนะครับและที่ผมลงระบุวันเวลาไปเลยเพราะผมบอกไปแล้วว่าผมให้วันที่ด้านซ้ายมือเนี่ยแล้วก็บอกไปเลยว่าช่วงไหนเวลาไหนต้องระวังอันนี้ลงดีเทลไปเลยนะครับก็คือช่วงกลางเดือนสิงหาถึงกลางเดือนกันยาจะดีมากเพราะดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีนี่ครับในเรือนตนดาวอาทิตย์มันจะเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารเห็นไหมแล้วดูนะครับดาวพฤหัสเลข5ก็ไปเล็ง ฉายแสงส่งพลังถึงเรือนปุตตะด้วยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามแล้วจะดีมากนะ ช่วงนั้นดาวพฤหัสก็ยังอยู่ด้วยดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยอยู่ถึง28กันยานะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะยกกลับมาในเรือนการงานเนี่ยมาแสดงว่าที่เราทำไปได้โชคได้ลาภมีคนคอยช่วยเหลือเสร็จแล้วก็กลับมาในเรื่องงานเราต่อไงครับแล้วเสร็จแล้ววันที่8พฤศจิกาก็จะย้ายไปยาวๆไปอยู่ในเรือนลาภะถึงสิ้นปีเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายเรื่องดีนะครับเรื่องลูกเรื่องบริวารก็ชัดเจนมีโอกาสที่จะสอบติดสอบได้ทำให้เราสบายใจลูกน้องทำงานขยันขันแข็งได้ดีอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องเงินเนี่ยก็อยากจะฝากย้ำไว้เลยนะครับว่าเงินในปี2564นี้มีไว้หมุนมีไว้ลงทุนนะครับแล้วจะรวยอย่างแน่นอน แต่ถ้าเก็บแบบกลัวว่ามันจะต้องหมดหมดแน่ครับเก็บนิ่งแช่ไว้เก็บฝากคิดว่าฝากแล้วจะรวยไม่ได้นะ เพราะผมบอกไปแล้วว่าหมุนเงินเป็นเห็นทางรวยเพราะราหูไปอยู่ในเรือนการเงินราหูมันเป็นดาวที่ต้องมีการ movement มีการเคลื่อนไหวเป็นดาวธาตุลมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำให้เงินมันมีการเคลื่อนไหว เช่นเอาไปลงทุนตรงนั้นเอาไป แบ่งไปทำตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับหรือไปซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นหรือไปทำธุรกิจออนไลน์ออนไลน์ก็ต้องมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นไปซื้อข้าวซื้อของที่จะใช้ในการทำธุรกิจอะไรแบบนี้นะครับ หาธุรกิจเสริมใครทำงานมีรายได้ทางเดียวเนี่ยบอกเลยนะครับว่า ถ้าไม่ทำอะไรเพิ่มมีสิทธิ์หมดนะเก็บไม่อยู่นะยิ่งจะเป็นช่วงพฤษภาคมมิถุนายนนี่ออกเยอะนะเห็นไหมแต่ถ้าทำงานประจำแต่ก็หาทำอะไรจ๊อบๆเสริมเพิ่มไปให้มีรายได้ตรงนั้นตรงนี้เข้ามาหลากหลายหรือเงินก็ไปฝากคนอื่นเก็บไว้บ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็จะดีนะครับตรงนี้ นะครับนี่ฝากไว้เลยนะครับ ความรักครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะว่าช่วงปีที่แล้วปี2513เนี่ยดาวศุกร์ตัวแทนภพปัตตานีเนี่ยมีเดินพักองศาหมดแรงแต่ปีนี้เดินเป็นจังหวะจักโคนดีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาเรื่องความรักที่มันเป็นแบบใหญ่ๆโตๆนะครับก็เลยเน้นไปในเรื่องว่า มีการเดินทางคนโสดนะมีมุมที่จะเจอจากการเดินทางหรือในออนไลน์นะแต่ก็ต้องดูให้ดีๆค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับอีกไม่นานบอกเลยอีกไม่กี่ปีในใกล้แล้วด้วยนะครับที่จะได้จังหวะ เจอคนที่ใช่และลงเอยนะครับแต่งงาน แต่ติดตามช่องอาจารย์เกตเทวาไว้ได้เลยครับถึงเวลาบอกแน่นอนนะครับตรงนี้แต่จังหวะนี้ก็จะมีให้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสดใสนะครับ ส่วนคนมีคู่ครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าให้ช่วยกัน ทำมาหากินหาเงินพากันรวยเพราะอะไรเพราะดาวคู่ครองก็คือภพปัตตานีคือดาวศุกร์ดาวการเงินกระดุมพระก็ดาวศุกร์ก็ดาวดวงเดียวกันแสดงว่าไงแสดงว่าดวงราศีเมษเป็นดวงที่ เขาให้คู่มาเพื่อจะ นำพาเรื่องเงินเรื่องทองเพราะฉะนั้นถ้าพากันหา ก็จะดีนะครับแต่ถ้าพากันใช้พากันผลาญอันนี้ไม่ใช่นะครับอาจจะมีเกณฑ์จบและจากกันไปนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วย พากันหาเงินหาเงินเสร็จดาวศุกร์มันต้อง entertain ต้องไปเที่ยวเห็นไหมก็ไปเลยนะครับไปเที่ยวเสร็จก็ทำบุญต่อเห็นไหมเที่ยวด้วยทำบุญด้วยโอ้โหดีจะตายนะครับตรงนี้นะนี่ฝากไว้เลยแล้วความรักก็จะสุขสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยปี63เนี่ยโอ้โหดาวอังคารดาวประจำตัวเดินวิปริตไป6เดือนแย่เลยแต่ปี2514เดินดีทั้งปีครับเพราะฉะนั้นนี่ สุขภาพดีขึ้นถ้าเป็นก็โรคแปลกๆครับเป็นเองหายเองเพราะอะไรเพราะดาวมฤตยูยังอยู่ครับมันจะมาไปไปครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องใส่แมสด้วยนะครับเน้นออกกำลังกายนะแล้วก็ช่วงวันที่2มิถุนาถึง27 2มิถุนายนนะครับถึง20กรกฎาคมนะครับนี่ภาพก็ขึ้นแล้วนะครับตัวเลขให้ระวังหน่อยเพราะช่วงนั้นดาวอังคารดาวประจำตัวเราเป็นนิดอ่อนกำลังและเสื่อมด้วยเสร็จแล้วไปเล็งกับดาวเสาร์อีกครับโอ้โห เสาร์ถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไม่ชิบหายหมู่โจรกำเริบวุ่นวายเห็นไหมเพราะนั้นต้องระวังหน่อยนะในเดือน มิถุนาทั้งเดือนถึงวันที่20กรกฎาคมนะครับฝากไว้ช่วงนั้นนะไปทำบุญไปนกไปปลาไปสัตว์บริจาคเลือดอะไรก็ว่าไปนะครับตรงนี้ก็จะดีนะครับ ครอบครัวแน่นอนครับไม่มีดาวร้ายๆมีมุมดีขึ้น บางคนนะเฉพาะบางคนมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถใหม่ด้วยนะโดยเฉพาะช่วงหลัง29มีนาไปแล้วพระอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยหลายๆคนชอบ เปลี่ยนบ้านไม่ใช่เปลี่ยนบ้านครับถอยรถใหม่ซื้อบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนโชคลาภก็ต้องบอกว่าปังมากสิครับ เพราะดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะน่ะยิ่งคนมีพื้นดวงดีอยู่แล้วนะก็จะยิ่งถูกเยอะครับแต่ถ้าใคร พื้นดวงไม่มีนะก็จะไม่ถูกหรือถูกนิดเดียวนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลขก็มาจากความฝันเราก็ได้ครับเซนส์เราพระราหูเราก็ได้นี่ไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับ นะ หรือเทพพระศิวะก็ได้หรือเทพนักรบ อะไรเงี้ยไปไหว้ไปขอพรท่าน คือพูดง่ายบางทีมันก็มาจากตัวเราเป็นหลักเหมือนกันนะครับตรงนี้แล้วเสี่ยงโชคเนี่ยเป็นไปได้ก็เสี่ยงช่วงกลางคืนหน่อยนะครับช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีมุมที่จะถูกมากขึ้นเพราะราหูโดดเด่นในภาคกลางคืนทำบุญก็ต้องทำบุญหมวดทานไปเลยบริจาคเงินไงเพราะราหูไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่แล้วถ้าเรายิ่งทำบุญการเงินเงินก็ไหลออกออกแต่ได้บุญบุญเสร็จแล้วก็จะวนกลับมาหาเราได้เห็นไหมครับมันดีทางนั้นเลยนะอันนี้ก็ได้บอกกล่าวกันไว้เลยนะครับว่ามีมุมอะไรดีๆเยอะเหมือนกันนะในเรื่องการงานโดดเด่นเงินหมุนให้เป็นเห็นทางรวยนะครับตรงนี้อันนี้คือภาพรวมนะครับแต่ถ้าท่านสนใจอยากดูแบบเจาะลึกนี่เลยครับทุกเรื่องเลยครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ยินดีครับครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับดูแบบไม่มีกักจัดลึกจัดเต็มนะครับวิธีการไม่ยากเลยครับเข้าไปที่ค้นหาเพื่อนนะครับแล้วก็พิมพ์นี่ครับ @GREATAWA65 หรือ @เกตเทวา65 แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับตรงนี้หรือถ้ากดผิดมาเพิ่มเพื่อนตรงนี้ก็ยังทันนะครับแล้วก็กดปุ่มคีย์บอร์ดนี่นะครับก็พิมพ์ว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็จะมีแอดมินมาคอย จัดคิวให้แล้วอย่าลืมครับท่านใดเป็นผู้ประกอบการนะครับหรือรู้จัก แล้วอยากมีงานอีเวนต์แล้วไม่รู้จะทำยังไงดีจะเรียกลูกค้าอาจารย์เกตเทวายินดีนะครับไปพูดบนเวทีแบบนี้ให้ได้เลยนะครับเชิญไปออกรายการเชิญไปพูดไปดูดวงนอกสถานที่ได้หมดเลยนะครับรับรองครับจะได้ smile face ได้อะไรดีๆได้รู้วางแผนชีวิตกลับไปอย่างแน่นอนสนใจ add ไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วก่อนจะจากกันไปนะครับอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนาแม่นกว่าราศีนะครับ ฝากใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับวันเดือนปีพศเกิดจังหวัดเกิดและเวลาเกิดแบบเป๊ะๆเท่านั้นนะครับแล้วผมจะตอบให้ผูกดวงให้ฟรีครับแล้วอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปและกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพราะจะทำให้คุณรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกตเทวา